สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับคำว่า กนส ซึ่งกนส ย่อมาจากแกนนำส่งเสริมนักเรียน นักศึกษาครับ ซึ่งแกนนำส่งเสริมนักเรียน หมายความว่าผู้ที่เป็นผู้นำในการส่งเสริมนักเรียนภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านยาเสพติด และการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ หรือว่ากิจกรรมการคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ภายในโรงเรียน ซึ่งแกนนำนักเรียนจะเป็นผู้นำในการส่งเสริมดังนี้นะครับ แกนนำนักเรียนจะเป็นหัวหน้าในการทำกิจกรรมต่างๆ และการมอบหมายหน้าที่ให้ผู้ผู้อื่นทำในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือนักเรียนภายในโรงเรียน การช่วยเหลือพี่น้องภายในโรงเรียนด้วยกัน และแกนนำนักเรียนนะครับทำหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมกิจกรรม ต่อต้านยาเสพติดภายในโรงเรียน สอง ส่งเสริมการช่วยเหลือกันภายในโรงเรียน สาม ส่งเสริม การออกความคิดเห็นภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็สามารถออกความคิดเห็นได้ สี่ แกนนำนักเรียนจะเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ
วัตถุประสงค์นะครับ ข้อ หนึ่ง เพื่อให้รู้บทบาทของนักเรียนแกนนำและครูแกนนำต่อต้านยาเสพติด ข้อ สอง เพื่อสร้างเครือข่ายสถานศึกษา ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ข้อ สาม เพื่อไม่ให้เยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ คุณสมบัติที่ดีของการเป็นผู้นำนะคะ หนึ่ง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เพราะการที่เราจะเป็นผู้นำเนี่ย เราจะต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่นเป็น เป็นที่สำคัญค่ะ เพราะว่าจะได้สมกับ เกียรติยศที่เราได้รับมานะคะ สอง สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าการทำงานเป็นทีมนะคะ เราจะต้องสื่อสารกันอย่างชัดเจน ไม่งั้นลูกทีมและตัวเราเองก็จะทำงานกันอย่างล่าช้าและก็เกิดความขัดแย้งค่ะ สาม มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ เราเนี่ยเป็นผู้นำเราจะต้องรู้จักลูกทีมให้ดีว่าลูกทีมของเรามีความสามารถด้านไหนเพื่อที่เราจะได้มอบหมายงานอย่างถูกวิธี เพื่อให้งานของเราราบเรียบและสมบูรณ์ค่ะ และสี่นะคะ เป็นผู้ฟังที่ดี เราเป็นผู้นำเราจะต้องเปิดใจและรับฟังปัญหาของลูกทีม ห้า มีความเป็นระเบียบและวินัย เพราะการอยู่เป็นหมู่คณะจะต้องมีกฎกติกาของเรา เพื่อให้เรา จะได้อยู่กันอย่างไม่เหลื่อมล้ำและไม่เกิดความเดือดร้อนในภายภาคหลังค่ะ
บทบาทหน้าที่ของนักเรียนแกนนำ หนึ่ง เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรม และแก้ไขปัญหายาเสพติด สอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้รอดพ้นภัยจากยาเสพติด
สาม ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องให้รอดพ้นจากภัยยาเสพติด สี่ เป็นที่พึ่งพายามเพื่อนมีปัญหา
กลุ่มเกินปุยมุ้ยขอขอบคุณครับ